อืมอืมอืมอะแฮมอะแฮม โอเคก็สวัสดีจ้านี่ก็ อยู่กับเราเองนะไม่เอง แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ที่ทำขึ้นมาก็มาบ่นอะไรเรื่อยเปื่อยตามเดิมต่อจากไอ้คลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำลงไปนะ ก็ไอเหตุผลที่ไอดีหายไปก่อนหน้านี้ก็เอาจริงๆถ้าพูดตรงๆเราก็เป็นคนที่ลบๆโหลดๆ Blue Archive ค่อนข้างที่จะบ่อยนะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีไฟเล่นกับเกมนี้เท่าไหร่จนกระทั่งเมื่อล่าสุดประมาณสัปดาห์ที่แล้วเราเข้า ID เดิมแล้วสรุปมันกลายเป็นเริ่ม ID ใหม่เราก็เลย ไม่ใช่ว่าเป็นเชิงหมดไฟนะแต่ดันเป็นเชิงมีไฟซะงั้นเลยงงเหมือนกันนะ แล้วก็แน่นอนว่าเรามาไม่ทันช่วง Blue Archive ฉลองครบรอบ1 ปีเพราะว่าตอนนี้ที่เล่นที่เล่นล่าสุดมันก็อีกประมาณวันหนึ่งมันก็กิจกรรมมันก็ไปแล้วแหละใช่ใช่กิจกรรมไอกิจกรรมที่มันแจกเพชร1,200ที่ทำภารกิจ7 วันนะก็ไม่น่าจะทันแล้วแหละนะอันนั้นน่าเศร้านิดหน่อย เหมือนว่าก่อนหน้านี้จะมีกิจกรรม เป็นงานออฟไลน์ของ Blue Archive นะที่ แถวๆนั้นนะซึ่งเห็นงานแล้วอยากไปมากอยากไปเอาขวดน้ำของน้องอโรล่าจังมากฮะ
อยากให้เราเป็นภัยสังคมด้วยกันเป็นนาน
เราเองก็ไม่แน่ใจว่าท่านประธานกรรมการวินัยฮินานั้นจะกลับมาหาอะไรอีกรอบหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะต้องหานักเรียนไวฟุคนใหม่ซึ่งอาจจะเป็นน้องชิโรโกะน้องชิโรโกะน่ารักนะอันที่จริงก็ชอบแหละแต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นเท่าประธานฮินะแต่พอ ID นั้นหายไปแล้วรู้สึกว่าชิโรโกะน่ารักขึ้นมาซะงั้นเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่มีเหตุผล แล้วก็เหตุผลที่ช่วงนี้เราที่ค่อนข้างจะหายไปค่อนข้างนานก็เพราะว่าไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีมันคิดไม่ออก แล้วก็บวกกับปัญหารอบตัวของทางบ้านด้วยมันก็เลยกลายว่าไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีเพราะว่าทำไปเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหานั่นนี่ตามมาแต่เดี๋ยวก็จะพยายามถ้าคิดคอนเทนต์ออกนะถ้าคิดคลิปออกเดี๋ยวก็พยายามจะทำคลิปมาลงแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาก็ไม่มีตายตัวไม่แน่นอน อาจจะหายไปสัก3 อาทิตย์แล้วก็ลงคลิปคลิปหนึ่งก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากทราบทาย <laughs> แล้วก็ส่วนในแนวทางของอนาคตของช่องเราก็อาจจะมีการลง Blue Archive ที่มากขึ้นนะเพื่อเป็นการกระตุ้นตัวเองให้เล่น Blue Archive บ่อยๆนะแล้วก็สำหรับ Arknights นี่ ไม่รู้จะลงดีไหมเพราะปกติเล่น Arknights ก็มีแต่ดูแบบดูไกด์อย่างเดียวไม่ได้เล่นด้วยตัวเองล้วนๆเลย <laughs> เพราะรู้สึกว่า Arknights Arknights เป็นเกมที่เราเล่นด้วยตัวเองเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยไหว แล้วก็แต่ว่าที่เล่นมีอย่างเดียวเลยเหตุผลว่าเพราะมีตัวละครที่ชอบเยอะ ใช่ใช่มีตัวละครที่ชอบเยอะแล้วก็อยากเก็บ เหมือน Blue Archive เหมือน Blue Archive แหละนะสำหรับ Arknights แต่ก็นั่นแหละชอบเหมือนกันแต่ Blue Archive นี่ไม่รู้ว่าฮีนะเขาจะกลับมาหาเซนเซคนนี้หรือเปล่าก็ ยังไงยังไงก็ขอ อืมยังไงขอฝากตัวเซนเซมือใหม่คนนี้ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตอนนี้ช่องก็มี167 sub แล้วนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ถึงไม่รู้ว่าจะติดตามจากคลิปไหนก็เถอะนะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้อาจจะมีแค่นี้นะเราคิดว่าน่าจะแค่นี้แหละโอเคยังไงก็คลิปนี้ก็ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปได้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามจากทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย